สวัสดีค่ะ วันนี้นางจะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานสตรอเบอรี่จากกระดาษกากเพชรพิมพ์ตัดสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีเป็นกระดาษแข็งพิมพ์ตัดสำเร็จนะคะ แล้วก็มีขั้วสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วเราก็ นำ เตรียมเงินเหรียญไว้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ปืนยิงกาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็คือให้เราพับกระดาษตรงนี้เนาะ มันจะมี ตรงนี้สำหรับตัวยึด ให้เราพับลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้พับทุกมุม เวลาเราพับเนี่ยให้ดูสังเกตตัวนี้กับตัวนี้ให้มัน ตรงกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ คือให้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันตรงกัน ฝั่งที่ตรงข้ามกันเนาะ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบทุกอัน นี่เราก็จะได้เป็นมุมแบบนี้เนาะ ตรงนี้ โอเค ถ้าครบแล้ว ให้เราทากาวตรงจุดตรงนี้นะคะ แล้วให้เราดัดตัวนี้โค้งๆ ให้เราดัดให้ครบทั้ง 6 อันนะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้เราจับ2อันแบบนี้ค่ะ นี่ ซ้อนกันประมาณนี้เนาะ จะได้ประมาณนี้ แล้วให้เราทากาวค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำที่เป็นฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้ค่ะ ให้เราทากาว ตรงมุมตรงนี้ แล้วก็นำมาซ้อนกัน มันจะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ย พอซ้อนกันแล้วมันจะเหลือ รูตรงนี้ เอาไว้ใส่ขั้ว ให้เรากะ แล้วให้เราทากาว ฝั่งนี้ ตรงนี้เวลาเราทากาวอ่ะ เราจะพับให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ อีกทีหนึ่งคือพับให้เขาโค้งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทากาวติดแน่นกว่าเดิมทำสองข้างเลย ให้เขาแบบมีโค้งๆแบบนี้เนาะ พอติดได้ด้านหนึ่งแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเหลือฝั่งนี้นะ ให้เรานำเหรียญใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ติด ทากาวได้เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำขั้วพลาสติก มาใส่นะคะ ของเราก็จะมีมันจะมีช่องตรงนี้ ให้เราทากาว รอบๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำขั้วมาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนางด้วยนะคะนางมีคลิปอัปเดตใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ